สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิว วันนี้นะครับพี่ตีมี HONDA Rebel 500 นี่คือรถสามัญประจำร้านของเรา ซึ่งมีไม่เคยขาดจัดให้ตลอด แล้วคันนี้ครับเป็นรถ Rebel 500 ที่ custom แล้วด้วยนะครับ เลขไมล์วิ่งเพียงหลักพันเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียว ที่สำคัญครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ โอ้โห เหลือเพียงคันเดียวด้วย ที่เหลือติดจองหมดแล้วนะฮะ เหลือเพียงคันเดียวด้วยนะครับ ใครหาอยู่รีบมาดูเลยครับ มาวินมา เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอกเลขไมล์หลักพันนะครับ 9,635 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน ของแต่งมีอะไรบ้างนี่เริ่มต้นนี่เลยแฮนด์จาก H2C นะครับ แล้วก็ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางเพราะนี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้ปลอกแฮนด์แต่งลาย diamond cut นะฮะ กระจกไปแฮนด์แต่งทรงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่งด้วยนี่นะครับจาก GTR สามารถปรับระดับได้ด้วยนะฮะฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับจาก H2C นี่มือเบรกนะครับ ประกับคันเร่งนะฮะตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ ดูเลย ชุดครอบถังแต่งจาก Diablo นะครับ นี่มีฝา มีนี่ฮะสติ๊กเกอร์ฝาถังจาก Motif นี่โอ้โหดูดิลวดลายสวยงามนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะฮะไม่มีขาไม่มีรูรวมถึงเบาะซ้อนนี่ด้วยนะครับอ่ะ มาด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าครับต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยนี่ครับชุดโคมไฟหน้าแต่งขนาดใหญ่เป็นไฟแบบ Full LED ทั้งหมดเลยนะครับโอ้กี่เม็ดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 13 เม็ดโอ้โหแล้วมีบนล่างอีกนะฮะสุดยอดจริงๆแหม่นะ อันนี้มียางกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่หูช้างยึดไฟหน้าก็เป็นของแต่งนะครับแต่ว่าบางคนหน้ายังเป็นบางคนหน้าเดิมอยู่นะครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังนะครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์เพราะนี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้ขอบล้อนะครับไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งเลยนะครับแล้วก็จานเบรกนะครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งจาก H2C นะครับแล้วก็ชุดอกล่างต่างๆนะครับดูฮะชุดครอบหม้อน้ำนะครับมาเป็นชุดแบบนี้เลยสวยงามครับ กันล้มด้านข้างแต่งนะฮะตรงรุ่นนะฮะแล้วก็มีนะครับฝาแข้งแต่งนะครับฝั่งขวานะครับจาก H2C นี่ ตัวนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นของแต่งนะนี่ชุดแรมแอร์เป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับฝาวาล์วเดิมนะครับไม่มีรั่วซึม แข้งเครื่องครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะฮะแล้วก็พักเท้านี่จาก H2C นะครับ ตัวเฟรม นี่เฟรมสวยครับไม่มีถลอกไม่มีคราบสนิมแล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Diablo เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อย นี่ฮะ อันนี้คือถอด silencer ออกนะครับก็คือถอดจุกลดเสียงออกนะฮะก็จะดังๆประมาณนี้นะฮะ เอาละครับสวิงอาร์มฝั่งขวาเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะโช้คหลังเดิมจานเบรกด้านหลังครับเต็มๆนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะแล้วดูเลยฮะล้อหลัง ไม่มีรอยถลอกไม่มีดุ้งยางด้านหลังเต็มๆนะฮะดูยางหลังนะครับเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับ ท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยมาฝั่งซ้ายกันต่อบิน คันนี้คงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับบังโซ่เดิมสติ๊กเกอร์ warning นะครับที่สวิงอาร์มก็ยังอยู่ครบไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกเลยนะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมพักเท้าแต่งฝั่งซ้ายจาก H2C กันล้ม แข็งเครื่องฝั่งซ้ายฮะไม่มีรอยล้มล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะกุญแจให้มาครบ2ดอกนะครับแบบนี้เลยนี่ชุดแรมแอร์ด้านข้างก็ของแต่งนะตัวนี้นะครับ มา หน้าเครื่องแม่ดันใส่ตัวอกล่างนี้มาครับแต่ว่าบอกเลยว่าสวยใสจริงๆ เราคัดทุกอย่างคัดทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เขาบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับนี่ไฟทับทิมนะครับซ้ายขวาครบครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าครบคันนี้มีท่อเดิมไหมบิน ไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ว่าคันนี้ก็ถูก custom มาในสไตล์แบบนี้แล้วใครชอบรถสไตล์แบบนี้ต้องมาคันนี้ครับแล้วเหลือคันเดียวเท่านั้นนะฮะคันเดียวเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยอย่างนี้ฮะถ้าช้าอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครหาอยู่รีบมาครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ